ครับ ผมตกเป็นเหยื่อ V2K นะ ก็มันเป็นเหมือนคลื่นเสียงนะ เป็นเหมือนคลื่นเสียงบางตัวนะฮะ ส่วนเสียงก็จะเริ่มเบาลงนะฮะ แต่ว่าจะมีการเหมือนการจี้ครับ เหมือนการจี้ทรมานเราตามตัวด้วยสนามไฟฟ้านะฮะ คล้ายเป็นการจี้ตามตัวเราด้วยสนามไฟฟ้า มันจะกระตุกนะ มันจะกระตุกช่วงแขนช่วงขา ช่วงลำตัวนะฮะ ทั้งตัวนะฮะ ช่วงหัวบางที เวลาจะหลับอย่างนี้ก็มีการจี้นะฮะ คล้ายกับมีการจี้ทรมานเราเหมือนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งอย่างเงี้ย คล้าย เหมือนพวกนี้มันไม่ใช่คนนะฮะ ผมว่ากลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมากกว่านะ ในสิ่งที่ทำ ส่วนเสียงก็เริ่มเบาลงครับ เสียงเริ่มเบาลงแต่ว่าสนามไฟฟ้าในตัวนั้นมันยังมีอยู่นะ ในการจี้กระตุกต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะ คือว่าเห็นใครเล่น เหมือนว่าเห็นใครเล่นยาเสพติด เห็นใครดูดกัญชาอย่างเงี้ย เห็นใครกินเหล้าอย่างเงี้ยนะฮะ คือมันเป็นเหมือนตัวอะไรบางอย่างนั้นออกจากตัวผมด้วยสนามไฟฟ้า ในการเข้าควบคุมในการสืบติดตามนะ คล้ายเป็นการสืบติดตามตัวหรือโปรแกรมในการติดตามตัวว่าใครค้ายาเสพติด ใครชอบอะไรอะไรประมาณเนี้ย คล้ายๆกับว่าเหมือนใช้ตัวผมเนี่ยประชิดตัว กลุ่มค้ายาเสพติด กลุ่มเด็กเดินยาเสพติด การเล่นยาเสพติด หรือการเข้าควบคุมประชิดตัวผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายนะ เพื่อทำการสืบนะ แม้แต่ตำรวจทหารเองเนี่ย ในบางคนเนี่ยนะ ที่ว่าถ้าเจอนะ ถ้าผมเจอเหมือนว่าเป็นตำรวจเล่นยาเสพติดเนี่ยนะ ระบบในตัวผมเนี่ยมันจะออกเข้ากับตำรวจคนนั้นนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานพอเห็นระบบเข้าตำรวจคนนั้นเนี่ยนะฮะ ได้คล้ายกับว่าเหมือนการสืบนะว่าตำรวจผู้นั้นเล่นยาเสพติด ก็มีการโยกย้ายตำรวจคนนั้นนะฮะ ไปที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ แต่ก็มีการสั่งสอบหรือผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ คือมันไม่ใช่แค่ประชาชนธรรมดานะ มันเป็นเหมือนทหารก็โดนนะ แต่ว่าผมมองเห็นพอผมจะเล่าให้ฟัง ผมก็ไม่มีใครเชื่อ เอ๊ะ ว่ามันเป็นโปรแกรมอะไรคล้ายเป็นการออกโปรแกรมบางอย่างนะ เพื่อทำการโยกย้ายคนของคนอื่นเนี่ยนะ ออกนอกพื้นที่และเอาคนของตัวเองเนี่ยเข้าประจำการแต่ละที่แต่ละหน่วยนะต่างๆนะ คือมันเป็นเหมือนโปรแกรมติดตามตัวนะฮะ มันเหมือนเป็นโปรแกรมที่ใช้ตัวผมเนี่ยประชิดตัวกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายนะ เพื่อทำการสืบติดตามตัว ก่อนจะทำการอนุมัติออกหมายจับ หรือทำการส่งให้ข้อมูลแต่ละหน่วยนั้นลงจับกุมบุคคลนั้นนะฮะ